ช่วงนี้ค่ะได้เวลาไปเรียกรอยยิ้มยามเช้ากับคุณจักรเพชรกุลทองแล้วค่ะ วันนี้คุณจักรเพชรจะพาไปดูนางงาม แต่เป็นนางงามหนังสือพิมพ์อ่าจะเป็นยังไงนะติดตามในช่วงแก๊กๆค่ะ
อืม ครับ
สวัสดีครับได้เวลายิ้มมุมปากในช่วงแก๊กแก๊กกันแล้วนะครับ แก๊กแรกวันนี้ครับไปดูความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนในจังหวัดอุตรดิตถ์กันบ้างครับ เมื่อเขานำสิ่งของที่ไร้ค่ามารีไซเคิลพลิกโฉมให้เป็นแฟชั่นเก๋ไก๋สุดอลังการงานสร้างเลยทีเดียวครับ
เห็นแฟชั่นชุดไทยสวยๆแบบเนี้ยไม่น่าเชื่อว่าได้มาจากข่าวภัยสังคมน่ากลัวน่ากลัวบนหน้าหนังสือพิมพ์ที่กลายมาเป็นชุดนางในวรรณคดี ฝีมือนักเรียนโรงเรียนน้ำปาดชนูปถัมภ์อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์อุตรดิตถ์นำหนังสือพิมพ์ทิ้งแล้วมาช่วยกันเย็บใช้เวลาแปดวันก็ได้ทั้งชุดทั้งหมวกนกยูงเก๋ๆ ดูเด้ คนทำก็มีความสุขคนใส่ก็มีความสุขใช่ไหมล่ะตัวเอง สามารถนำมาออกงานแฟชั่นของโรงเรียนประกวด Miss Newspaper หรือนางงามหนังสือพิมพ์ได้อีกด้วย เห็นความคิดเก๋ไก๋แบบนี้แล้วบอกได้สองคำเลยว่า ดีงามเก๋เฟอร์ perfect เลยนะฮะคุณน้อง
แก๊กต่อไปครับไปดูความน่ารักของสุนัขคู่หนึ่งครับที่มันไปไหนก็ไปกันแต่งานนี้ไม่รู้จะไปทันหรือเปล่าแต่ยังไงแล้วก็ขอไปด้วยนะครับด้วยคุณ
ไม่รู้ไปทำอีท่าไหนถึงได้ร่วงลงมาได้ละเนี่ยดูเด้จะขึ้นก็ขึ้นไม่ได้ เจ้าของรถก็จะซิ่งทำท่าจะไปอยู่อย่างเดียว เรียกได้ว่าเพลิดเพลินมีความสุขสุขจนลืมหมาอีกตัวไปเลยนะฮะ
แก๊กสุดท้ายครับไปดูความน่ารักแล้วก็ลีลาการเต้นของคุณยายท่านหนึ่งครับที่งานนี้ไม่แน่ใจว่าสเต็ปยายตกลงเป็นสเต็ปการเต้นหรือสเต็ปการสั่นกันแน่ครับยาย
อ้าว ระวังหูแตกนะฮะยาย โอ้โห เต้นแบบเนี้ย นี่ท่าประจำตัว หรือว่าโรคประจำตัวกันแน่นะฮะ คุณยาย
อายุปูนนี้แล้วคุณยายยังสามารถเต้นแล้วก็สั่นได้สักขนาดนี้ ไม่แน่ใจว่าถ้าสาวๆคุณยายอาจจะสั่นยิกยิกยิกจนหนุ่มๆอาจจะต้องหันมามองเลยก็ได้นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือแก๊กแก๊กเช้าวันนี้ผมและทีมงานสวัสดีครับ